ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับผม วันนี้พบกันตอนเย็นครับ มาถมสระครับพี่น้อง ขออนุญาตพูดเสียงในฟิล์มครับผมนี่ครับนี่คือหน้างานครับผม ถมสระ สระลูกใหญ่ครับเนื้อที่ก็ประมาณไร่กว่าครับผมพี่น้องเนี่ย โอ้โห ภาพนี้ไม่น่าดูแล้วครับผมเพราะว่าแสงอาทิตย์มันแยงตาครับพี่น้อง ฝุ่นก็เยอะครับ เวลาก็ค่ำ กับทีมงานสอประดิษฐ์ครับผม ทีมงานเราทำทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นขุดสระถมสระ ขุดโคกหนองนาถมโคกหนองนา ขุดโพนป้างโพน เอาทุกอย่างครับผมถมที่บดอัด ขุดตอ ดูครับพี่น้องฝุ่นก็เยอะครับท่านผู้ชมครับ ไงง่องเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อที่ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับผม เพื่อนๆต้องการให้ผม ทำคลิป เรื่องแมคโครเกี่ยวกับอะไร ฝากบอกมาได้ครับผมเขียนคอมเมนต์เข้ามาครับผมไม่ว่าจะเป็นการเช็ครถดูแลรถ บำรุงรักษารถแบบไหนมันถึงจะดีหรือไม่ดี ทักเข้ามาได้นะครับผม ดูครับผมฝุ่นเยอะครับผม ฝุ่นเยอะขนาดนี้ เราต้องพยายามรักษากรองอากาศให้ได้ครับผม ตอนเช้าตอนเที่ยงถ้ามีเวลาก็สามารถเช็คได้อีกทีหนึ่งครับผม ดูครับพี่น้อง โคตรฝุ่นแล้วครับพี่น้อง เนี่ยดูครับผม ฝุ่นเยอะมาก หายใจแทบไม่ออกครับผม นี่ขนาดรถมีแอร์นะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าแบบสมัยเก่านี่ แอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยผมเรียกว่าลำบากแน่นอนครับผม เจอแมคโครที่แอร์พัง งานถมสระเป็นงานที่ ถ้าท่านใดที่เข้าใจในการยืนการระยะในการเหวี่ยงเหวี่ยงดินเป็น เคยขุดหนองคลองบึงก็จะ ถมได้ง่ายครับ แต่ถ้ามือใหม่เนี่ย ถ้ามือใหม่ถ้าจะถมสระมันไม่ง่ายนะครับผมบางท่านอาจจะใช้เวลานานครับผม เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนี่ครับผมนี่คือ คันคู คันสระเนี่ยเนี่ยนะถ้าเรา ยืนอยู่ชั้นนี้เนี่ยครับผม ชั้นนี้เวลาเราเหวี่ยงดิน เราก็จะเหวี่ยงมา ตกตรงนี้ เราจะต้องตัด ที่ยืนใหม่แบบนี้ครับผมเนี่ย ผมจะต้องตัดที่ยืนใหม่ครับผมเนี่ยเนี่ยผม เราจะต้องตัดที่ที่ยืนมาให้อยู่ขอบสระให้มากเพื่อที่เราจะได้เหวี่ยงดินสุดแขนแบบนี้ครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยนะ ขออนุญาตสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม สาธิตอีกครั้งหนึ่งครับผมไม่ใช่สาธิตทองจันทร์นะเนี่ยครับ ยืดให้สุดแขนแบบนี้ครับเนี่ยครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าดินทรายแบบนี้นะถมนานเต็มครับผม ไม่เหมือน ดินที่เป็นก้อน ถ้าดินเป็นก้อนเนี่ยเราก็จะถมได้เต็มเร็ว แต่ถ้าดิน ดินทรายละเอียดแบบนี้ เบี่ยงไปก็หายเบี่ยงไปก็หาย เวลาตัก มันก็เต็มปุงกีอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยนะตักแบบเนี้ย คันโทนเข้ามา เต็มปุงกีอยู่ครับเนี่ยแต่ว่า มันอุ้มไม่ค่อยได้กับผมเพราะว่า มันก็จะไหลออกข้างหมด มันไม่เหมือนดินเหนียวครับผมถ้าดินเหนียวเนี่ย เราสามารถให้มันล้นได้ถึงเท่าตัวได้ครับผม ผมสะหมุนจนวินครับ หมุนไปหมุนมาไปเนี่ย เวียนหัวได้นะครับผม ไม่ใช่ของสนุกนะ เราก็ต้องคลายเครียดด้วยการฟังเพลงครับผม ฟังเพลงไปด้วย ขออนุญาตกล้องเอียงแล้วแม่ ไม่ได้เมาเหล้านะกล้องนี้ <laughs> นี่ เวลาขณะนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับผม ของเราเลิกงานห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกาครับผม มาตรฐานวงการขับรถแมคโครครับผมเลิกห้าโมงเย็น สมัยก่อนอยู่กับค่ายใหญ่ก็ ถ้ามีโอก็จะทำถึงหกโมงเย็น ทำถึงหกโมงเย็นเราก็จะได้หนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะพักรถหนึ่งชั่วโมง เริ่มสตาร์ทจากทุ่มหนึ่ง ก็แล้วแต่ใครจะมีแรงสมัยก่อนขุดอ่างก็จะทำถึง หกทุ่มบ้างบางคนก็จะทำถึงตีสองตีสามส่วนผมก็แล้วแต่ร่างกายครับผม สมัยหนุ่มๆก็ ล็อกไว้ประมาณเที่ยงคืนคือหกทุ่ม บางคืนก็ถ้าคึกหน่อยก็ ถ้าได้กินกาแฟเยอะหน่อยก็จะเป็นตีสองตีสามครับผม แต่ก็มีบางครั้งครับที่งานเร่งแมคโครหลายตัวขุด งานอ่างหรือว่างานคลองเนี่ยทำคู่กันหลายๆคันเนี่ยเราก็อาจจะทำถึง สอดแจ้งครับผม ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเคยทำมาแล้วครับผม มันสนุกครับผม ช่วงสมัยเป็นหนุ่มเนี่ย สมัยเป็นหนุ่มเนี่ย ร่างกายมันยังยังฮึกเหิม ยังมีพลังบวกเยอะครับผม นั่งทั้งวันก็ไม่เหนื่อยครับไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้นั่งทั้งวันเนี่ยร่างกายไม่ค่อยไหวครับผมปวดเอวครับ ขับมานานแล้ว ร่างกาย ไม่สู้เหมือนแต่เก่าครับผมแต่ว่าใจยังสู้กับใจเนี่ยเหมือนกับสมัยหนุ่มๆเลยครับผมเนี่ย ใจนี่ยังยังสู้อีกนานครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมจากสาวประเดี๋ยวครับผม คลิปนี้เป็นคลิปดูด้วยความบันเทิงครับผม แชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆที่ขับรถด้วยด้วยกันฟังหรือว่าท่านที่ เข้ามาติดตามรับชม ท่านทั่วไปครับผม จากสวัสดีครับผมฝากกดติดตามด้วยผมกราบขอบคุณที่เข้ามารับชมผมสวัสดีครับ